กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ติดอยู่กับทุ่งหญ้า กับป่าเขา ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ อาชีพคือการทำนา ทำสวนทำไร่ และเลี้ยงควาย และสัตว์ต่างๆ มีอยู่มาวันหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อว่านางจัน นางจันอาศัยอยู่ตัวคนเดียว ยังไม่มีครอบครัว และในวันนี้ นางจันก็ได้เดินเข้าไปซื้อของ ที่ในตลาดของหมู่บ้าน นางจันคนนี้ เป็นคนที่มีฐานะปานกลาง นางจันก็ได้เดินซื้อของไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเจอ ควายตัวหนึ่ง ที่ชาวบ้านละแวกนั้นกำลังนำไปขาย ให้กับพ่อค้า เมื่อนางจันมองควายตัวนั้น ก็รู้สึกสงสารมาทันที นางจันเดินไปคุย กับเจ้าของควายคนนั้น แล้วพูดว่า ท่านจะเอาควายตัวนี้ ไปที่ไหนกัน เจ้าของควายคนนั้น ก็ได้ตอบนางจันว่า ตอนนี้ตัวของข้า เดือดร้อนเรื่องเงิน อย่างมาก ข้าจำยอมจึงต้อง ขายควายตัวนี้ให้กับพ่อค้า นางจันเห็นควายตัวนี้แล้ว รู้สึกสงสารอย่างมาก แล้วก็พูดบอกเจ้าของควายว่า ข้าสนใจควายตัวนี้ ท่านจะขายเท่าไหร่ และแล้วนางจันก็ได้ซื้อควายตัวนี้ไปเลี้ยงไว้ อยู่ที่บ้าน ควายตัวนี้มันรู้ว่า เจ้าของใหม่เป็นคนใจดีมีเมตตา ควายตัวนี้ดีใจอย่างมาก และแล้วนางจันก็ได้ตั้งชื่อให้ควายตัวนี้ให้ใหม่ ชื่อว่าบุญรอด บุญรอดเป็นควายที่เลี้ยงง่าย เวลานางจันจะไปไหนมาไหน มันก็ตามไปด้วยตลอด ทั้งบุญรอด และนางจันก็อาศัยอยู่ด้วยกัน นางจันดูแลบุญรอด ให้หญ้า ให้น้ำดูแลอย่างดี จนควายที่ชื่อว่าบุญรอด ตัวของมันเริ่มอ้วนขึ้น และสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่างมาก มีอยู่มาวันหนึ่ง มีชาวบ้านคนหนึ่ง มาบอกกับนางจันว่า อีกไม่กี่วัน ก็จะมีงานประกวด วัวควายในหมู่บ้านของเรา ใครที่ประกวดชนะ จะได้รับรางวัลเงินอย่างงาม นางจันก็ได้มองไปหาควาย ที่ชื่อบุญรอด แล้วก็พูดบอกว่า เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน ข้าจะพาเจ้าไปประกวด เพื่ออาจจะได้รางวัล พอถึงในวันงาน นางจันก็ได้พาเจ้าบุญรอด ไปประกวด พอไปถึง ชาวบ้านและผู้คนได้เห็น ควายตัวนี้แล้ว แล้วชาวบ้านพูดบอก นางจันว่า ทำไมควายตัวนี้ มันสวยและใหญ่โต รูปร่างดีมาก ในวันนั้น ชาวบ้านและผู้คนมากมาย ต่างคนต่างพาสัตว์เลี้ยง ของตนไปประกวด ทั้งวัวและควาย แต่ควายบุญรอดนั้น รูปร่างทรง มีสง่าราศี ต่อควายและวัวตัวอื่น อย่างมาก ทำให้บุญรอด ที่เป็นควายของนางจันได้รับชัยชนะ จากการประกวดในครั้งนี้ ทำให้นางจันและควายที่ชื่อบุญรอด ดีใจอย่างมาก พากันกระโดดโลดเต้น เงินรางวัลที่ได้มานั้น มากกว่าหลายเท่า ที่นางจันได้ใช้เงิน ซื้อควายตัวนี้มา นับตั้งแต่วันนั้นมา นางจันกับควายบุญรอด ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จนแก่เฒ่า อย่างมีความสุข